โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง BNKTG7 นะครับอย่างในคลิปนี้นะผมก็จะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาดู Easter egg ลับในเกม Tom and Jerry Chase กันนะครับ ซึ่ง Easter egg ลับพวกนี้นะครับก็จะมาจากในห้องลับในแต่ละด่านของเกม Tom and Jerry นะครับ เดี๋ยวผมนะจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู Easter egg แรกกันเลยนะครับโอเคนะครับ Easter egg แรกนะครับก็คือในด่านเรือสำราญฤดูร้อนนะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นด่านที่มี Easter egg นะครับ เมื่อกี้นะผมให้น้อง FC Junior นะครับ ให้ทำการเปิดเครื่องฉายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันจะมี Easter egg อันนึงนะครับ ก็คือตรงหน้าต่างเนี่ยแหละครับ มันจะมีรหัสลับนั่นเองนะครับ คือให้เพื่อนๆนะไปทำการเปิดปิดเครื่องฉายแบบนี้นะครับ และให้มันได้ ช่องนี้นะครับ เนี่ยให้มันได้แบบเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ให้ได้หลายครั้งแล้วก็มาดูแบบนี้ เดี๋ยวผมขอเรียกน้อง FC Junior ก่อน Junior Junior มานี่หน่อย Junior มานี่หน่อย โอเค ตามพี่มา โอเค นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะให้น้อง FC Junior นะครับ มาดูนะครับว่า มันจะมีรหัสลับขึ้นมายัง โอเค เดี๋ยวผมจะให้น้อง FC นะเปิดเครื่องฉายนะครับ เปิดปิดเครื่องฉาย จูเนียร์มานี่ มายืนบนเครื่องฉายอ่ะ เดี๋ยวพอพี่สั่งก็บอกนะ โอเค ปิดดิ เปิดให้มันได้ช่องเนี้ย อย่ากดรัวๆ จูเนียร์ให้มันได้ช่องแบบเนี้ย แป๊บนึง เปิดใหม่ ผมดูเหมือนว่ามันนะครับจะมี ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวเลขพวกนี้นะมันจะเป็นคำใบ้นะครับ มันจะมีสีเป็นตัวเลขสีทองแบบนี้นะครับ ซึ่งให้เรานะทำการขึ้นไปบนห้องกัปตันในทันทีนะ โอเค ห้องกัปตันนี่นะครับ มันก็จะมีสวิตช์ที่ท่านผู้ชมนะครับเคยเห็นกันมาก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งสวิตช์9สวิตช์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ ก็จะแบบว่าให้เรานั้นใส่ตัวเลขตามตรงข้ามที่ผมนับได้เห็นไอ้ตัวเลขสีทองเมื่อกี้นะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ก็คือ สีแดงนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข0นะครับ ส่วนสีเขียวก็จะเป็นตัวเลข1นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูใหม่อีกรอบพอดีลืม โอเค เดี๋ยวผมขอขึ้นไปบนห้องกัปตันนะครับ และให้ปิดนี้โอเค ตรงนี้มันอาจจะแบบเปิดปิดยากหน่อยนะครับ โอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องปิดตรงกลาง และผมก็ต้องปิดตรงกลางข้างล่างอีกทีนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมนะครับมาหา Easter egg ในด่านนี้เนี่ยคือเราจะต้องแบบมันตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันดูเหมือนกดยากหน่อยนะครับ มันยังไงเนี่ย อ๋อ คือผมจะไอ้นี่มันต้องสีแบบนี้ไอ้นี่ต้องแบบนี้ โอเค นี่นะครับมันก็จะเป็นการเปิดห้องลับแบบนี้นะครับและในห้องลับนี้ก็คือจะมีพวกน้ำยา buff พวก item อะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมนะครับไม่รู้ไอ้นี่นะครับก็คือเป็นสวิตช์เนี่ยพอผมกดนะครับ อ๋อ ผมเพิ่งมารู้ในคลิปเลยนะครับผมเห็นว่ามันสามารถเปิดตำแหน่งได้นะครับก็คือเปิดกล้องนั่นแหละครับ และในห้องนี้นะครับคือถ้าหากว่าเราอยากจะปลดเนี่ยเราจะต้องไปที่ ห้องภาพยนตร์นะครับ ถึงมันจะแบบว่ามันจะมีตัวเลขนะให้เราขึ้นไอตัวเมื่อกี้นะครับก็มันจะมีตัวเลขขึ้นมา แบบนี้ เดี๋ยวเรานะไปดู Easter egg ที่2เลยนะครับ แมวชนะไปโอเคนะครับ Easter egg กันต่อมานะครับก็คือ Easter egg ด่านป่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมนะจะให้น้องจูเนียร์นะครับตามมาเหมือนเดิมนะครับ ดูเหมือนว่าน้องจูเนียร์นะจะอยู่ข้างล่างนะครับก็คืออยู่ใต้น้ำนั่นแหละครับ นี่นะครับสำหรับ Easter egg ในด่านนี้นะครับก็คือให้เราลงมาในน้ำนะครับมันก็จะมี Easter egg แถวๆนี้ โอ้โหผมลืมใส่การ์ดกระโดดสูงอ่ะ โอเค อันนี้นะมันไม่เกี่ยวกับที่การ์ดกระโดดสูงแล้วมันอยู่ที่การกระโดดนะครับ สำหรับ Easter egg ตรงนี้นะครับมันจะมีนะครับ คืออย่างแรกนะครับเมื่อเรานะครับลงมาใน ซากเรือแล้วนะครับมันจะมีท่อให้เรามุดขึ้นไปข้างบนนะครับ และเราต้องระวังนิดนึงนะครับคือมันจะมีหลอดออกซิเจนนะครับ อย่างแรกนะถ้าเราจะไปหา Easter egg เนี่ยเราต้องกระโดดขึ้นมาบนนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบน นี่ เหตุผลที่แมวนะครับหมดสตินะครับก็คือหลอดอากาศหายใจหมดนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับลงมาแบบนี้ ตอนนี้นะผมก็จะล้มอยู่แล้วเนี่ย มันเพิ่มออกซิเจนให้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกระโดดลงมานะครับเราก็จะได้พบกับของมากมายนะครับแต่มันจะแบบไม่เยอะเท่าไหร่มันก็จะเจอแค่พวกปืนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆถามผมว่าอ้าวเราจะออกยังไง ก็ออกได้ง่ายๆนะก็คือให้เรานะกระโดดขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับอย่างเช่นผมออกท่อนี้ มันก็จะมาโผล่ที่คอกวัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราออก อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ก็หน้าต่างเรือนั่นแหละ ถ้าเราออกอีกข้างหนึ่งอ่ะก็มันก็จะไปโผล่ตรงป่านะครับ Easter egg ในด่านป่านะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับในด่านปราสาทระดับขั้นกลางนะครับ คือมันก็จะมี Easter egg เหมือนกันนะครับคือ Easter egg อย่างแรกนะครับ เราต้องออกไปที่ลานหลังบ้านนะครับ นี่นะครับ และตรงนี้นะครับ คือแมวเนี่ยมักจะนิยมลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางตันใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ทางตันนะครับ มันก็คือทางลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับ ก็คืออย่างแรกให้เราทำอย่างนี้นะครับ ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครเราเนี่ยมีอาการตกลงไปนะ ถ้าตกลงไปเนี่ยก็คือตกลงไปข้างล่าง ยังไม่ใช่นะครับ อันนี้มันบั๊กเฉยๆ นี่นะ มันต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะแบบตกลงไปข้างล่าง มันก็จะแบบแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็คือแบบมันจะมีโอกาสที่แบบมันจะมี Easter egg ในด่านนี้ไหมนะครับ มันก็น่าจะมีโอกาสมีนะครับ นี่นะครับ ให้เรากระโดดไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะตกมาข้างล่างนะครับ ในห้องนี้นะครับ และในห้องนี้นะครับ ก็จะมี พวกของพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องลับข้างล่างนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างงงอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเมื่อเราจะออกเนี่ย เรานะจะต้องเลือกท่อใดท่อหนึ่งนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ เรานะครับ ก็จะสามารถเก็บของพวกนี้ได้นะครับ แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าฝ่ายแมวนะครับ ก็ชอบลงมาห้องข้างล่างนี้นะ เพื่อที่จะมาหาพวกยาบัฟพวกหาข้าวของเอาไว้ใช้แก้ทางนะครับ ในช่วงต้นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ คือสิ่งอย่างแรกที่ผมจะรู้ดีนะครับ ก็คือฝ่ายแมวนะครับ มักจะหยิบ ยานี้เข้ามานะครับ ก็คือยาบวก damage การโจมตีทำให้หนูล้มนะครับ โอเคนะครับ ก็ Easter egg ในด่านนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ครบ3ด่านแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ